วันนี้ครัวแม่ผึ้งจะมาเผยเคล็ดลับที่ทำให้คอหมูย่างของเราหอมอร่อยนุ่มมากๆ ต้องใส่2สิ่งนี้เลยค่ะ คอหมูย่างสูตรนี้ทำง่ายมากๆ แม่ผึ้งใช้คอหมู 500 กรัม สูตรอย่างละเอียดจะใส่ไว้ให้ที่ท้ายคลิปไปดูได้ตลอดเลยนะคะ วิธีการปรุงก็ตามนี้เลย เราจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ตามด้วยซีอิ๊วขาว เค็มละมุนแล้วก็มีความหอม น้ำมันหอยค่ะ ใส่ลงไปเลย น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชา พริกไทยป่นเพิ่มความหอม แล้วก็กระเทียมสับค่ะ 2 เคล็ดลับที่ห้ามลืมใส่ก็คือแม่ผึ้งจะใส่นมสดรสจืดลงไปด้วย จะทำให้หมูมีความนุ่มหอมมันอร่อย แล้วก็ตามด้วยน้ำค่ะ จะเพิ่มความฉ่ำอร่อยเข้าเนื้อมากยิ่งขึ้น คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างแล้วก็นวดให้น้ำซอสค่ะ ซึมเข้าไปในเนื้อหมู รับรองว่าทำตามส่วนผสมนี้เลยนะคะ คอหมูย่างของเราจะหอมอร่อยแล้วก็นุ่มมากๆเลยทุกคน นี่ค่ะดูความฉ่ำนะคะของเครื่องปรุงแล้วก็เนื้อหมู จากนั้นเราก็นำไปหมักค่ะ แล้วก็แช่เย็นไว้ ขั้นต่ำก็คือ 1 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าอยากให้นุ่มฉ่ำเข้าเนื้อสุดๆ แนะนำให้หมักเอาไว้ 1 คืนเลยค่ะ แช่ตู้เย็นเอาไว้ ใครเคยใช้พลาสติกแรปอาหารแบบนี้ไหมคะ ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆ ไม่ต้องใช้แรปพลาสติกแบบที่เป็นม้วนอีกเลย นี่ก็คือคอหมูย่างที่เราหมักเอาไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง น้ำซอสต่างๆก็ซึมเข้าเนื้อจนหมดเลยค่ะ สามารถนำไปย่างได้เลย วันนี้แม่ผึ้งใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันในการทำคอหมูย่างค่ะ ใครที่กำลังมองหาหม้อทอดไร้น้ำมันสีสวยๆนะ แม่ผึ้งแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ ใช้งานง่ายแล้วก็ดีมากๆ อุณหภูมิคงที่ทำอาหารออกมาได้น่าทานทุกเมนูเลย แค่ประมาณ 20 นาทีเราก็จะได้คอหมูย่างค่ะ นี่น้องออกมาสีสวยนะ ฉ่ำแล้วก็กลิ่นหอมมากๆค่ะทุกคน ยังทานไม่ได้ค่ะ เราก็จะกลับนะคะ แล้วก็นำเข้าอบอีกรอบหนึ่งประมาณ 10-15 นาที เปิดออกมาเสร็จเรียบร้อย หอมเรียกน้ำลายมากๆนะคะ คอหมูย่างแสนง่ายของเรา สูตรนี้หอมฉ่ำเนื้อเด้งแล้วก็นุ่มละมุนมากๆ ในการหมักหมูอย่าลืมใส่2อย่างนะคะ ที่แม่ผึ้งบอกก็คือนมสดรสจืด แล้วก็น้ำค่ะ มาพิสูจน์ดูความนุ่มน่ากินนะทุกคนนี่ค่ะ ซอสต่างๆเข้าเนื้อ กลิ่นนี้หอมทะลุจอไปเลย ใครที่ชอบทานคอหมูย่างแล้วไปทานที่ร้านนะคะ ราคาแสนแพงได้นิดเดียว ทำทานเองคุ้มกว่าเยอะเลย มาดูสูตรน้ำจิ้มคอหมูย่างหรือว่าน้ำจิ้มแจ่วกันนะคะ ใส่ข้าวคั่วหอมๆลงไปตามด้วยพริกป่น น้ำปลาค่ะ น้ำมะขามหอมเปรี้ยวเข้มข้น แล้วก็น้ำมะนาวฉ่ำๆนะคะ อันนี้ก็หอมมากๆ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ จะมีความหวานที่ละมุน น้ำจิ้มแจ่วสูตรที่ง่ายมากๆนะคะ สามารถทำทานเองที่บ้านได้เลย มีความเข้มข้นหอมแซ่บแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนสูตรน้ำจิ้มนะคะ แม่ผึ้งใส่ให้ที่ท้ายคลิปสามารถดูได้ตลอดเลย ใส่หอมแดง ผักชีฝรั่งหอมๆนะคะ แค่นี้เราก็ได้น้ำจิ้มแจ่วสูตรง่ายแซ่บตามสไตล์ครัวแม่ผึ้งละค่ะ สูตรนี้จิ้มกับอะไรก็อร่อยเลย วันนี้ซื้อคอหมูมานะคะ 150 บาททำได้จานใหญ่มากๆ ทานได้ทั้งครอบครัวเลย คอหมูย่างนุ่มๆ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วหอมๆ เข้มข้นแซ่บๆแบบนี้ ทานเพลินหยุดไม่ได้เลยค่ะ ใครชอบก็มาลองทำดูเลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะว่าอร่อยถูกใจไหม คอหมูย่างสูตรนี้ทำง่ายอร่อยถูกใจมากๆ ใครกินก็ฟินแบบนี้เลยค่ะ ดูสูตรวิธีการทำได้ตรงนี้เลยค่ะทุกคน